เอาใครจะซักอะไรเอาเขาตั้งไม้แล้วเอา
หนูจะถามหนูก็รู้ว่าหลวงตาก็จะต้องบอกว่า ก็มันยังเป็นตัวเราแต่หนูอยากจะรู้ว่ามันจะนานแค่ไหนที่แบบ คือ คือตอนนี้ก็ยังเป็นสังขารอยู่ที่หลวงตาบอกว่าเหมือนเรือยังต้องใช้อยู่แต่ทีเนี้ยเราก็พยายามที่จะปล่อยวางแบบไม่เอา ไม่เอาตัวเองไปเสวยอารมณ์นั้นอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามรู้ละแล้วก็ปล่อยเร็ว คือที่อยากรู้คือมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยไปนานไหมคะหลวงตา
ไม่มันก็ มันก็หลงหลงคิดไปถึงคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ถึงอดีตเพ้อฝันไปในอนาคตเพลิดเพลินเจริญใจไป หลงไปคิด ปรุงแต่งไปเรื่อยเนี่ยการดับแรกๆอ่ะต้นๆน่ะ หลงคิดไปนานหลงคิดไปไกล ไปในอดีต จมไปในอดีตเพ้อฝันไปในอนาคตคิดถึงคนนั้นคิดถึงผัวคิดถึงลูกคิดถึงเรื่องอดีตที่จบ จบแล้วไม่จบเล่นไม่เลิก เนี่ยอันเนี้ย คิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่าอะไรมั่วตัวไปหมดเลย อันนี้เราก็รู้เท่าทันรู้เท่าทันเขารู้ทันเข้ามา อะไรก็ตามที่ผ่านไปแล้วมันก็กลับไปคิดเอามาคิดเพลินไป คิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้ คิดถึงคนรักที่จากไป มันก็คิดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้เท่าทัน รู้เท่าทันรู้เท่าทันก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงมาเรื่อยๆทั้งโลกอ่ะ พอทั้งโลกมันรู้เท่าทันจนสั้นลงมาแล้วทั้งโลกเนี่ยรู้เท่าทันมันสั้นลงก็มาหาใจ ใจที่ไม่ปรุงแต่งแต่มันก็มันก็ยังปรุงแต่งอยู่นั่นแหละ มันเรารู้ทันปั๊บหลงต่อ รู้เท่าทันปั๊บหลงต่อรู้เท่าทันปั๊บหลงต่ออยู่อย่างนี้นะเราก็เพียร เพียร รู้เท่าทันมันอยู่อย่างนี้แหละแต่เราเนี่ยดับมันไม่ได้ เราจะไป กดข่มหัวมันไม่ให้มันคิดอย่างเงี้ยไม่ได้บังคับให้มันไม่คิดไม่ได้ มันก็จะหลงคิดไปอย่างเงี้ย เราก็รู้เท่าทันมีมีหน้าที่รู้เท่าทันมีสติอะสติรู้เท่าทันสติรู้เท่าทันมีสติรู้เท่าทันรู้เท่าทันรู้ทันไปเรื่อยไป แต่เราจะไป รู้เท่าทันแล้วจะไปดักไอ้มันไม่คิดเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ผิดพลาดอันนี้อันนี้ไม่ถูก มันจะไปสะกดจิต เราก็รู้เท่าทันจนกระทั่งมันมัน สั้นเข้ามาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาจนกระทั่ง สั้นเข้ามาจนกระทั่งมันมันเริ่มหลงน้อยลง หลงน้อยลงหลงน้อยลงหลงน้อยลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้พอมันหลงน้อยลงแล้วใจมันก็เริ่มไม่ค่อยปรุงแต่งไปในทางโลกแล้ว พอไม่ค่อยปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปทางโลก ตอนนี้มันก็ พอไม่ไปปรุงแต่งฟุ้งซ่านทั้งโลกแล้วมันก็ จะปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาธรรมค้นหาพระนิพพาน ไอ้ปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาธรรมก็ไปหาพระนิพพานเนี่ยมันก็หลงอีก มันก็เป็นการหลง ดิ้นรนปรุงแต่งค้นหาธรรมค้นหาพระนิพพานก็หลงแล้วก็รู้ตัวทันรู้ตัวทันรู้ตัวทันอย่างนี้เนี่ย รู้ตัวทันเหมือนรู้ตัวทันที่มันปรุงแต่งมาในโลกเนี่ย ความหลงปรุงแต่งไปในดิ้นรนค้นหาในธรรมก็จะสั้นลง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  สั้นลงมาเข้าหาใจที่เริ่มไม่ปรุงแต่ง คือใจที่ มันปรุงแต่งไม่ได้ไม่ใช่ว่า มันนิ่งนะไม่ใช่ใจนิ่งใจเฉย เข้ามาหาใจที่ไม่ปรุงแต่งที่มันปรุงแต่งไม่ได้ มันเป็นมันเป็นวิสังขารหรืออสังขตธาตุปรุงแต่งไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติที่ของใจที่มันปรุงแต่งไม่ได้เป็นวิสังขารอสังขตธาตุหรือเป็นสุญญตาธาตุ เป็นธาตุที่เป็นผู้รู้ที่ว่างเปล่า เช่นเดียวกับความว่างของธรรมชาติจักรวาล พอถึงตรงนี้แล้วมันก็เริ่มเข้าหา มันใกล้จะบรรลุนิพพานแล้ว พอถึงตรงนี้แล้วก็ ใจนี่มันเป็นความว่างเป็นความไม่ปรุงแต่ง มันก็จะเห็นจิตที่มันคิด จุกจิกจุกจิกจุกจิกไม่ยาวแล้วเพราะไม่หลงแล้ว สติมันไม่ขาด เมื่อสติไม่ขาดมันก็จะเห็นความคิดในใจจุกจิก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 ไม่กรณีนี้ไม่หลงแล้วไม่หลงเพลิดเพลินเจริญใจไปสติไม่ขาดรู้ตัวอยู่ แต่ความรู้ตัวเนี่ยมันมันพูดมันพูดอยู่ในใจคิดอะไรอยู่ในใจคิดจุกจิกจุกจิกคิดจุกคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยระดับมันไม่ได้จนกว่าเราจะตายอันนี้มันเป็นขันธ์ห้า แต่ความหลงเนี่ยหลงที่มันหลงปรุงแต่งไปเนี่ย อันเนี้ยเรารู้ตัวทันมันก็ค่อยๆดับไปได้ แต่พอเรามีความรู้สึกตัวอยู่เราไม่หลงปรุงแต่งไปเนี่ย ไอ้ที่มัน คิดจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นขันธ์ห้าล้วนๆอันนี้ดับไม่ได้เป็นกิริยาการของขันธ์ห้าดับไม่ได้ คิดนั่นคิดนี่จุกจิกจุกจิกจุกจิกเห็นอะไรก็วิพากษ์วิจารณ์ ไอ้ตัวนี้มันไม่หลงแล้วแต่มันมันรู้ตัวอยู่แต่มัน แม้แต่มันรู้ตัวอยู่เนี่ยแต่ตาเห็นอะไรมันก็วิพากษ์วิจารณ์ วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยตึกตองวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนพูดอยู่ในใจคนเดียวหูได้ยินเสียงอะไรมันก็วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยมันพูดอยู่คนเดียวจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสอะไรก็ วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์อยู่คนเดียวในใจบ่นอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องของขันธ์ห้าแล้วถ้าเรารู้สึกตัวอยู่แต่มันก็ดับไม่ได้ไอ้ตัวที่มันพูดอยู่คนเดียวในใจเนี่ยดับไม่ได้ แม้แต่ไปรู้อาการของใจเช่นโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งๆว่างๆ ไม่โปร่งไม่โล่งไม่เบาไม่สบาย มันก็พูดได้มันก็คิดตึกตองวิพากษ์วิจารณ์งุนงินงุนงินงุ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 นอะไรแล้ว ได้ยินเสียงอะไรมันก็พูด ตาเห็นอะไรก็พูด เนี่ยอย่างตามองเห็นหลวงตาอยู่เนี่ยหูได้ยินเสียงหลวงตาพูดอยู่เนี่ยมันก็มันก็คิดอะไรอยู่ในใจ ถ้าเรารู้สึกตัวตลอดเวลาว่าตาเห็นหลวงตาอยู่เนี่ยหูก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่าได้ยินเสียงหลวงตาพูด ถ้าเราสังเกตดีๆในใจแล้วพูดไม่หยุด มันพูดนั่นพูดนี่พูดนั่นพูดนี่อันนี้มันเป็นขันธ์ห้าล้วนๆแหละในกรณีที่เราไม่ไม่หลงคือสติไม่ขาดมีความรู้สึกตัวอยู่ คือตาก็มองเห็นอยู่หูก็ได้ยินอยู่ กรณีอย่างเงี้ยถือว่าสติไม่ขาดมีความรู้สึกตัวอยู่แต่แม้แต่มีความรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ตามองเห็นหลวงตาอยู่หูก็ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย แต่ใจเนี่ยมันพูดไม่หยุดมันคิดตึกตองวิพากษ์วิจารณ์ คิด พูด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 เหมือนกับมันพูดอยู่คนเดียวอ่ะแข่งกับหลวงตาอยู่นั่นแหละ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเออใช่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 หรือก็อยู่ๆก็ไป แต่ถ้าเรารู้สึกตัวนะแต่บางทีก็ไม่รู้สึกตัวพอพอฟังฟังเสร็จแล้วก็ความรู้สึกตัวก็หายแล้วก็หลงคิดอะไรไปอีก อันนี้เราก็รู้ต้องรู้สึกตัวขึ้นมา ฟังฟังอยู่เนี่ยตาก็มองเห็นอยู่หูก็ฟังแต่มันไม่ได้มันเหมือนไม่ได้ฟัง ก็สติขาดความรู้สึกตัวขาดก็หลงมือเพ้อเพลินไปคิดอะไรอีกแล้ว แต่ถ้าเราก็รู้สึกรู้ตัวทันมารู้ตัวทันมันจนกระทั่งมันรู้สึกตัวตาก็มองเห็นหูก็ได้ยินด้วยความรู้สึกตัวฟังก็ฟังก็รู้ชัดเจนว่าพูดอะไร แต่ในใจอ่ะมันก็คิดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยเนี่ยมันภาค มันภาคไม่หยุดพูดไม่หยุดแข่งไม่พวกอันนี้เราดับไม่ได้นะอันเนี้ย อันนี้มันเป็นขันธ์ห้าเราดับไม่ได้มันต้องตายซะก่อนแล้วค่อยดับ แต่ถ้าเราเนี่ยยังไม่เข้าใจตัวเนี้ย เราตายแล้วมันก็ไปภาคต่อไปไปคิดต่อในร่างอื่นๆต่อไป ฉะนั้นเราก็ต้องเห็นมันอยู่อย่างนี้แน่ รู้มันอยู่ คำว่ารู้เนี่ยไม่มีผู้ไปรู้มันหรอก คือมันมีแต่กิริยาการของจิตเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเองมันพากขึ้นมาเองแล้วก็ดับไปเองภาควิเคราะห์วิจารณ์วิจัยภาคขึ้นมาเองแล้วก็ดับไปเองภาคขึ้นมาเองแล้วก็ดับไปเอง ผู้ไปดูมันไม่มี ไม่มีผู้ไปคอยดูไปรู้มันหรอกแต่เห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันพากขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราก็หลงเอาตัวเราไปพาก แต่ถ้าเราสติเราเร็วขึ้น เรามีสติปัญญาที่เร็วขึ้นเราก็เห็นว่ามันคิดปรุงแต่งขึ้นมาเองแต่เราไม่มีคือไอ้ความคิดปรุงแต่งขึ้นมาเองน่ะ มันคิดขึ้นปรุงแต่งขึ้นมาเองแต่คนเข้าไปเสวยไม่มีผู้เข้าไปเสวยผู้เข้าไปรองรับผู้เข้าไปยึดถือไม่มี แต่แล้ว มันก็อดไม่ได้เดี๋ยวก็เราเนี่ยก็เข้าไปร่วมวงไพบูลย์กับมัน ไปร่วมคิดกับมันคือตัวเรานะเข้าไปคิด กรณีเช่นนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหม่อเผลอเพลินนะคือไม่สติสัมปชัญญะรู้อยู่ตัวอยู่เนี่ย แต่มันเป็นกรณีที่ว่าแม้แต่รู้ตัวเนี่ยแต่เราเนี่ย เข้าไปผสมลงกับความคิดที่มันวิพากษ์วิจารณ์อะไรอยู่ในใจก็คือคิดไปด้วยเลย คิดไปด้วยรู้ไปด้วยแต่ตัวเราเนี่ยเป็นตัวเข้าไปคิด เราคิดอะไรเราก็รู้อยู่คิดอะไรก็รู้อยู่แต่ปรากฏว่าตัวเราเป็นคนเข้าไปคิด เราก็สังเกตมันให้ดีๆก็เห็นมันอยู่ว่าหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยกรณีที่ว่าเรามีสติรู้ตัวอยู่ แต่มันก็ยังคิดอะไรอยู่ในใจ แข่งกับหลวงตาเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ย เราก็ผสมลงกับความคิดนั่นไปด้วยเลยก็คิดนั่นคิดนี่ไปด้วยเลย คิดวิพากษ์วิจารณ์คิดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยคิดตึกตองอะไรในใจไปเลย เราก็ผสมลงไป แต่เราก็ สังเกตดูดี แต่เราเนี่ย สังเกตหน้าตาที่มันผสมลงก็ไปร่วมกับความคิดเหล่านั้นเนี่ย เราสังเกตไปเรื่อยๆมันจะมีบางบางขณะ ที่มันมันมีความคิดขึ้นมาแต่ไม่มีเราเข้าไปผสมลง มันเป็นแต่ความคิดที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปเองแต่เราไม่มี ไอ้ตรงนี้ใกล้จะบรรลุนิพพานแล้ว นี่เราก็เพียรอย่างนี้เนี่ยเพียรฝึกจนกระทั่ง ความคิดมันคิดขึ้นมาจุกจิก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 จิตใจที่เป็นขันธ์ห้าที่ไม่ได้เป็นกรณีที่หลงขาดสติหลงแต่รู้ตัวอยู่ แต่มันก็จุกจิกจุกจิกจุกจิกแต่ไม่มีผู้เข้าไปดูนะไม่มีผู้เข้าไปดูไปรู้มันมีแต่กิริยาการของจิตที่เกิดขึ้นผู้ดูรู้ผู้รู้ไม่มี จุกจิกจุกจิก เออ ระยะแรกๆที่สติไม่ขาดเนี่ยมันก็จะเราก็จะเข้าไปร่วมกับความคิดจุกจิกจุกจิกกัน จนกระทั่งเห็นไปเรื่อยๆจะ เห็นเห็นนี่รู้ตัวทันรู้ตัวเลยรู้ตัวว่าเนี่ยเราเข้าไปผสมลง มันมีลักษณะที่เราอะมันเหม่อน้อยๆอยู่ในนั้นแหละ เหม่อเข้าไปเผลอเข้าไปผสมลง แล้วว่าไม่หลงแต่มันหลงยังหลงอยู่เล็กๆน้อยๆ คือมันละเอียดละเอียดมากเลยหลงก็เผลอเข้าไปร่วมผสมลงกับความคิด เราก็ดูจนกระทั่งมันไม่ได้เผลอหลงไปไกลแต่เราเหมือนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่เนี่ย ตาก็มองเห็นหูก็ฟังชัดเจนแต่มันก็เผลอ เผลอน้อยๆจนละเอียดละเอียดมากเลยจนต้องแบบว่ามันเผลอก็ไปร่วมร่วมคิดคิดตึกตรองอะไรอะไรในใจผสมลงอยู่ เราก็เห็นมันเนี่ยรู้ต้นทานมันว่าเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยหลงเผลอก็ไปร่วมผสมลง แล้วจนกระทั่ง เห็นมันอยู่เรื่อยๆทันมันอยู่ทั้งหมดว่าเผลอก็ไปร่วมผสมลงเป็นอย่างเงี้ย พอเรามีสติ สมบูรณ์จริงๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะ พอเรารู้เท่าทันความหลงไปผสมลงเนี่ย มันละเอียดเข้าเท่าไหร่มันผสมลงละเอียดเข้าเท่าไหร่เรารู้ทันมันหมดเห็นมันหมดเนี่ย มันก็จะเข้ามาหาใจที่ไม่ปรุงแต่ง เข้ามาหาใจที่ไม่ปรุงแต่งคือไม่มีกิริยาการไปเป็นผู้ไปดูไปรู้ แต่มันในใจเนี่ยมันเห็นแต่ว่ามันรู้แต่ว่ามีมีความคิดนึกตรึกตรองเกิดขึ้น มีกิริยาการต่างๆเกิดขึ้นในใจแต่ไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปรองรับ ตอนที่มันสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้รองรับเนี่ยหลวงตาว่าตรงเนี้ย มันสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้รองรับมันก็สิ้นกิเลสตัณหาไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้รองรับก็สิ้นทุกข์ บรรลุพระนิพพานไปพ้นทุกข์บรรลุพระนิพพานไป เนี่ยเราก็ต้องอ่านใจเราให้ขาดว่าเราอยู่ขั้นตอนไหนเราก็ฝึกเข้า
แล้วทีนี้ถามนอกนอกจากเมื่อกี้นิดนึงค่ะหลวงตาคือ ถ้าถ้าสมมุติว่าบรรลุธรรมขั้นที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยยังมีความหลงไหมคะ
หลงมันถ้าสมมติว่าบรรลุธรรมขั้นที่หนึ่งก็ได้โสดาบันจริงต้องหลงนี่ตั้งอีกสามส่วนหรือ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมคะยังมีใช่ไหมคะค่ะ
หลงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแสดงว่าหนูว่าเข้าใจถูก <laughs> หนูว่ายังต้องหลงอยู่เพราะว่าอ่า
หลง ถ้าคือบรรลุธรรมโสดาบันเนี่ยมันก็ได้แค่หนึ่งส่วนอีกสามส่วนหลงอยู่หรือว่า สมมติถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็มันก็ได้หลงอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ไม่มันก็ไม่หลง ถ้าถ้าสกิทาคามีก็ มันห้าห้าสิบหรือครึ่งหนึ่งหลงอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าอนาคามีก็ เอ่อเจ็ดสิบห้าเอ่อรู้แล้วเจ็ดสิบห้ายังหลงอีกยี่สิบห้าหรือว่า รู้แล้วสามส่วนหลงอีกหนึ่งส่วนอรหันต์นี่สิ้นสิ้นหลงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์